จากเรื่องราวของข่าวเด่นนะฮะข่าวเด่นเมืองอุบลทีนี้เรามาถึง ทางด้าน ประเด็นร้อนของเช้าของวันนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนเช้าในวันนี้ครับวันอังคารที่22กุมภาพันธ์2565นะครับผมขอเริ่มต้น เป็นข่าวของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับจากสำนักข่าวอิสรา และก็เป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอไปเมื่อ หลายปีมาแล้วนะครับตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นความ คืบหน้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคดีใหม่หรือไม่นะครับไม่แน่ใจครับ เป็นเรื่องราวของศาลฎีกานะครับ ยืนโทษจำคุก9ปี28เดือนศาสตราจารย์ดร.ประกอบ อดีตอธิการบดีของม.อุบลครับ อันนี้จากสำนักข่าวอิสรานะครับได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ได้ข่าวว่าท่าน ได้มีการ อยู่เรียกว่าจำคุกนะฮะอยู่ในเรือนจำ แต่ว่าขณะเดียวกันก็ได้ข่าวว่าท่านได้พ้นโทษแล้วนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่า จะเป็นคดีใหม่หรือไม่นะครับผม อันนี้เพราะว่าสำนักข่าวอิสราเองก็ไม่แจ้งมาครับ เอาเป็นว่าผมขอนำเสนอตามสำนักข่าวอิสราที่แจ้งมาก็แล้วกันว่าเขามีการรายงานข่าวอย่างไรนะครับ ซึ่งจะว่ากันตรงๆแล้วทางท่านศาสตราจารย์ดร.ประกอบนี่ครับก็เป็นผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพ นะครับ พูดตามตรงเลยครับและท่านโดยที่เราคบค้ารู้จักท่านมาท่านก็เป็น ผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนดีคนหนึ่งของ จังหวัดอุบลเราที่ได้มีการช่วยเหลือสังคมมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นคนที่เรียกว่ามีจิตอาสาทำงานเพื่อสังคม แต่ว่าด้วยการที่ทำงานนะครับและปรากฏว่าไปทำผิดวินัยร้ายแรงครับ ซึ่งเท่าที่ผมรับรู้มานะครับการทำผิดวินัยร้ายแรงนี่คือไม่ได้เป็นการทำให้ตัวเองได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น แต่การทำนั้นครับผิดวินัยร้ายแรงครับ คือเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่องค์กรอื่นหน่วยงานอื่นบุคคลอื่นแต่ว่าตัวเองไม่ได้รับประโยชน์นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการทำผิดวินัยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จากสำนักข่าวอิสลาบอกว่าศาลฎีกายืนลงโทษจำคุก9ปี28เดือนศาสตราจารย์ดร.ประกอบอดีตอธิการบดีม.อุบลคดีทอดกฐินให้ทุนมิชอบครับ สืบเนื่องจากสำนักข่าวอิสลาได้มีการนำเสนอข่าวไปว่าในช่วงเดือนมีนาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ ศาลอุทธรณ์แผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ อ่านคำพิพากษาคดีกล่าวหาศาสตราจารย์ดร.ประกอบวิโรจนกูฏอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดทำหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายแก่รัฐหรือเจ้าของทรัพย์นั้น และก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งถูกคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในวงเล็บปิดนะครับปปช.ชี้มูลความผิด กรณีอนุมัติให้ยืมเงินสำรองหมุนเวียนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และอนุมัติให้กู้ยืมเงินสวัสดิการเพื่อการศึกษาแก่บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยโดยมิชอบครับ โดยศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาแก้ไขคำพิพากษา ศาล อาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 วงเล็บปิดศาลชั้นต้นซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เกี่ยวกับการคำนวณระยะเวลาของการจำคุกจากเดิม 11 ปี 4 เดือน เหลือจำคุก 9 ปี 28 เดือน เนื่องจากเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตจำคุกกระทงละ 5 ปีรวม 3 กระทง ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตจำคุกกระทงละ 1 ปีรวม 2 กระทง ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 กระทงละ 1 ใน 3 ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ ทำจัดการหรือว่ารักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจ ในตำแหน่งโดยทุจริต จำคุกกระทงละ 3 ปี 4 เดือนรวม 3 กระทงฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตจำคุกกระทงละ 8 เดือน 2 กระทงรวม เป็นจำคุก 9 ปี 28 เดือน อันนั้นคือเป็นการรายงานข่าวของสำนักข่าวอิสลาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 และก็ต่อมาเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2564 ครับ ศาลฎีกามีคำพิพากษาในคดีนี้ หลังศาสตราจารย์ดร.ประกอบวิโรจนกูฏนะครับ จำเลยฎีกาว่าฎีกาของ คือหลังจากที่ศาลอุทธรณ์ ได้ตัดสินแล้วนะครับทางด้าน ศาสตราจารย์ดร.ประกอบก็มีการฎีกา และก็วันที่ 7 กันยายน 2564 ศาลฎีกาก็ได้มีการพิพากษา บอกว่าคำฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้น และก็ศาลฎีกาก็มีการพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เป็นผลให้นะครับ ศาสตราจารย์ดร.ประกอบต้องรับโทษจำคุก9ปี28เดือนครับ อันนี้เป็นการตัดสินฎีกาตั้งแต่วันที่7กันยายน 2564 โดยฐานะผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวอิสราก็รายงานว่าสำหรับคดีนี้นะครับ คณะกรรมการปปช.ชี้มูลศาสตราจารย์ประกอบมีโทษความผิดทางวินัยร้ายแรงไม่ปฏิบัติตามระเบียบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีว่าด้วยการเงินและทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพุทธศักราช 2534 และก็มีการใช้จ่ายเงินรายได้ที่มีอยู่ในวัด และก็ใช้จ่ายเงินรายได้ที่ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ในวัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีตามมาตรา 6 แห่งพรบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพุทธศักราช 2533 และยังถูกชี้มูลความผิดทางอาญา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 และก็มาตรา 157 ด้วย ก่อนได้ส่งสำนวนให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดฟ้องคดีไปตั้งแต่ช่วง เดือนกุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา ทางนี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและก็ปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 40,000 บาท ส่วนมาตรา 157 ระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ สำหรับพฤติการกระทำความผิดของศาสตราจารย์ดร.ประกอบมีด้วยกัน2ส่วนหลักคือ 1. อนุมัติให้ยืมเงินสำรองหมุนเวียนโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและระเบียบราชการจำนวน3โครงการ ได้แก่ 1 โครงการทอดกฐินสามัคคีและมอบทุนการศึกษาประจำปี 2549 2. การให้ทุนแก่โรงเรียนเบญจมมหาราชในโครงการส่งเสริมศักยภาพครูผู้สอนภาษาอังกฤษจากการเรียนรู้สภาพจริงกับเจ้าของภาษาครั้งที่ 1 และ 3. โครงการส่งเสริมศักยภาพครูผู้สอนภาษาอังกฤษจากการเรียนรู้สภาพจริงกับเจ้าของภาษาครั้งที่ 2 ก็คือให้ทุนแก่โรงเรียนเบญจมมหาราช 2 ครั้งด้วยกันนะครับ และก็ความผิดนะครับ ส่วนที่2คืออนุมัติให้กู้ยืมเงินสวัสดิการเพื่อการศึกษาแก่บุคลากรภายในมหาวิทยาลัยทั้งข้าราชการพนักงานมหาวิทยาลัยลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราวจำนวน165ราย โดยที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไม่ได้จัดสรรรายได้ตั้งเป็นเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำปี เพื่อเสนอให้สภามหาวิทยาลัยอนุมัติงบประมาณสำหรับการให้กู้ยืม พูดง่ายๆก็คือว่าให้เงินกู้ยืมเป็นสวัสดิการแก่เจ้าที่แก่พนักงานของม.อุบลนะครับ165 ราย แต่ว่าการให้กู้ยืมนั้นคือไม่ได้นำเสนอต่อสภามหาลัยครับเพื่อให้อนุมัติงบประมาณในการกู้ยืมครับ คณะกรรมการปปช.มีมติว่าการกระทำดังกล่าวนี้เป็นความผิดวินัยร้ายแรงฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่มิควรได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการและฐานปฏิบัติ หน้าที่ราชการโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและแบบแผนทางราชการ มติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายของทางราชการหรือขาดการเอาใจใส่ ขาดความระมัดระวังรักษาผลประโยชน์ทางราชการ อันเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงตามมาตรา 39 วรรค 3 และวรรค 5 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาพุทธศักราช 2547 อาศัยอำนาจตามมาตรา 92 และมาตรา 93 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บปิดฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 และมาตรา 49 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาพุทธศักราช 2547 ประกอบมาตรา 30 วรรค 4 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช 2546 จึงลงโทษ ไล่ออก ศาสตราจารย์ดร.ประกอบวิโรจนกูฏอดีตอธิการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีออกจากราชการ ตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2553 เป็นต้นมาครับ คือพูดง่ายว่าตั้งแต่ศาลชั้นต้น ตัดสิน ก็มีการอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลง การลงโทษ นะครับ และขณะเดียวกันทางด้าน จำเลยเองก็ได้มีการ ขอฎีกา คือศาลชั้นต้นนี่ตัดสิน จำคุก11 ปี 4 เดือน ศาลอุทธรณ์เหลือ9 ปี 28 เดือน ทีนี้ เมื่อจำเลยฎีกาศาลฎีกาปรากฏว่าไม่รับฎีกาและก็ยืนยันตามศาลอุทธรณ์ก็คือให้จำคุก9ปี28เดือน นะครับแต่ว่าคำสั่งนี้คือ ศาลคือพูดง่ายว่าศาลชั้นต้นนี้คือ ได้ ไล่ออกตั้งแต่วันที่30กันยายน2553ครับ ซึ่งเท่าที่ผมจำได้ว่า ท่านเองนี่คือได้จำคุกนะฮะ อยู่ที่ เรือนจำ จังหวัดสุรินทร์ และก็ตอนนี้ถ้าเผื่อผมไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจว่าเอาพูดตามนี้ก็แล้วกันครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีคือไม่มีโอกาสได้พบปะและก็พูดคุย ข้อมูลชัดเจนนะครับเอาเป็นว่าถ้าที่รู้ก็รู้เพียงแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือศาลฎีกายืนโทษจำคุก9ปี28เดือนครับ แล้วก็เป็นการไล่ออกจากราชการตั้งแต่วันที่30กันยายน2553แล้วก็โดยส่วนตัวผมเองก็มีความเคารพ กับท่านอธิการนะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ด้านน้ำด้านชลประทานเป็นอย่างมากและก็รวมทั้งเป็นคนที่ ทำงานด้วยเพื่อสังคมนะฮะ ด้วยสังคม โดยส่วนตัวแล้วผมมีความเคารพท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ทำงานเพื่อสังคมแต่ว่าความผิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดที่ ก็ว่าตามกฎหมายนะครับว่าตามกฎหมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจก็คือว่า ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากความผิดของท่านคือไม่ใช่ตัวท่านคือไม่ใช่ตัวท่าน แต่ว่าเป็นบุคคลอื่นนะครับที่ได้รับประโยชน์ ตัวท่านเองไม่ได้ประโยชน์ ก็คือว่าเป็นการอนุมัติเงินที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ทำให้เกิดความผิดเกิดขึ้น นะครับก็ ว่าตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ทำงานมานะครับจนเกษียณอายุราชการและก็ต้องการกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอยากจะอยู่อมอแอแมะนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกหลานก็เรียนจบทำงานอยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศหรือบางคนก็เรียกว่า ต่างภูมิลำเนานะครับก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่2คน ก็อยากอยู่บ้านหลังกระทัดรัดไปมาสะดวกแล้วก็มีความสวยงามราคาเข้าถึงได้ง่ายแนะนำไปนี่เลยครับทางด้านโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้านี้ตรงข้ามกับ วัด ดำพราทางจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับ ด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกัน ในขณะเดียวกันนะครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคุณเกียรติรับประกันคุณภาพวงกบประตูใช้ไม้แคนตอกเสาเข็มทุกหลังถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านผมนี่2ชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มนะฮะมีเพียงแค่คานโคดินครับ ในขณะที่ <coughs> ภายในโครงการเองก็มาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศนะครับชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิต ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อท่านสนใจอยากจะเข้าไปดูโครงการมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับโทรหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วก็อยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสาน วารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ มีทั้งเครื่องยนต์ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตร และก็มีเครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้านะครับ 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ10ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander และก็มีรถ SUV คือรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ครับ MPV ก็คือรถรุ่น Mu X ครับ และก็เมื่อเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานี้ครับทางด้านตรีเพชรเขาได้มีการปรับโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change นั่นคือเขียนคิ้วทาปากใหม่ปรับภายนอกภายในใหม่ครับกระจังหน้าปรับใหม่ ดูหล่อขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมเพิ่มสีมีสีเทาให้เลือกด้วย ล้อแม็กลายใหม่ครับ โดยเฉพาะตัว Highlander นะครับแม่ดูดีมากทีเดียว ทั้งหมดนี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับไปได้เลยนะครับ และก็รวมไปถึงนะครับในช่วงหน้าหนาววันนี้อุณหภูมินะครับ16องศาผู้สูงวัยหลายคนครับเวลาอาบน้ำแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการผิวเนี่ยฮะ แพ้ อากาศหนาวผิวแห้งครับเป็นขุยได้ง่ายเวลาสระผมก็เกิดรังแคได้ง่ายครับ ผมขอแนะนำครับเลือกใช้ดูซิตาเซรั่มครับบอกลาทุกปัญหาผิวเลยครับผมใช้มาแล้ว1ปีเต็มนะ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งเซรั่มผิวหน้าผิวกายเซรั่มเส้นผมและก็โฟมล้างหน้ารวมทั้งครีมกันแดดตอนนี้ผมก็เรียกว่าใช้ครบเลยครับทั้งเซรั่มหน้าทั้งเซรั่มผมนะครับทั้งโฟมล้างหน้าทั้งครีมกันแดดนะครับครบเลยเป็นการสกัดเย็นจากงาดุสิตาครับ ทำให้ผิวเนียนนุ่มนะครับผิวอิ่มน้ำครับรังแคก็ลดลงแล้วก็หายไป หน้าก็ผ่องขึ้นใสขึ้นครับแม่เวลาทาแป้งนี่แต่ก่อนนี้ทาแป้งแล้วเป็นอกโลกนะครับเพราะว่าผิวแห้งเดี๋ยวนี้หน้าเนียนเชียว ใส่เบิ่งดูท่านบางคนบอกว่าโอ้ยว่าหลายคุณพรเบิ่งหน้าตาเจ้าของแน่ท่านมันคืออยู่บ่ล่ะครับโชว์หน้าแน่เบิ่งดูท่านนี่ฮะหน้าตาของคนใช้ดุสิตาเซรั่มครับ <laughs> ท่านก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ร้านนะครับสบายดีฉับถนนผาแดงก็ตรงข้ามกับ โรงเรียนศรีทองวิไลนะครับอยู่ใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับไปได้เลยครับ